คลิปนี้ครับผมจะพาทุกคนไปเที่ยวน้ำตกที่มีเอกลักษณ์และเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยเลยครับ น้ำตกเสาหินอัคนีครับ หรือน้ำตกซับพลูที่จังหวัด เพชรบูรณ์ครับ
ทุกคนคะ enjoy อยู่ที่
น้ำตกเสาหินอัคนีหรือว่าจังหวัดซับพลูนะครับ
น้ำตกเสาหินอัคนีหรือว่าที่ชุมชนเรียกกันว่าน้ำตกซับพลูนะคะ
ก็
อยู่ที่
อำเภอวิเชียรบุรี
เอ่อวิเชียรบุรีนะคะ แล้วก็อยู่ที่เพชร
จังหวัดเพชรเอ๊ะจังหวัดเพชรบูรณ์ใช่ไหมเออจังหวัดเพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์ เพชรบูรณ์
ฝนตกบ้างไหมครับพี่ช่วงนี้ อ๋อเป็นช่วงเมื่อคืนก็ไม่ตก <laughs> แต่อย่างน้อยก็ยังมีน้ำน้ำตกเสาหินที่นี่มีมีเรื่องราวเขียนไว้ด้วยนะครับ เกิดจากการเย็นตัวของลาวา หรือหินไหลที่ปะทุมาตามรอยปริแตกของเปลือกโลกเมื่อประมาณสิบล้านปีก่อน เมื่อลาวาเย็นตัวลงก็เกิดเป็น หินอัคนี
ใช่ครั้งก่อนตอนที่มาและนักธรณีวิทยาบอกว่าถ้าเทียบบริเวณเสาหินที่มีเยอะที่สุดในประเทศไทยอ่ะที่วิเชียรบุรีอ่ะมีเยอะสุด
อืม อืม เออเราเคยเห็นคือนักท่องเที่ยวเคยพาไปดูทั้งภูเขาเป็นเสาหินเลยนะ
ใช่เขาน้อยนั่นก็มีเสาหินเหมือนกันแต่ว่าเสาหินที่เนี่ยพิเศษเพราะว่ามันมีน้ำตก
อืมใช่ น้ำตกอ่า
อืม
ไปครับเดี๋ยวเรา เดินเข้าไปดูด้านใน
ห้าสิบ
เดินเข้าไปติดเดียว
เมตร ห้าสิบเมตรพี่บอก
ห้าสิบเมตรใช่ไหม
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราเดินไปห้าสิบเมตรค่ะ
ไปครับไป
ที่เข้ามาเป็นยังไงคะพี่บอยคิดว่า
ทางที่เข้ามาครับอุ้ยทางดีมากเลยตอนแรกดีใจว่าอุ้ยลาดยางแล้วทำ
ดีใจเลย
ทางปูนแล้วแต่ปรากฏว่าห้ากิโลสุดท้ายนี่คือเหมือนเดิมเลยครับ
<laughs> เออดีก็เดินไปประมาณห้าสิบเมตรค่ะก็ถึงน้ำตกแล้วแต่ว่าที่เมื่อกี้เจอชาวบ้านนะคะเขาบอกว่าเออมีน้ำค่ะ
น้ำ
สบายใจแล้ว
เขาทำบันไดไว้ด้วยแต่บางช่วงนี่นึกว่าทางหายไปแล้วนะเมื่อกี้ เฮ้ยแต่ตอนหินนี่ทำไมมอสขึ้นนะเขียวๆมอสหรือเปล่า นี่มันมอสไม่ใช่ตะไคร้
มอส ที่เป็นนักร้องเหรอ
<laughs> ตะไคร้
ถ่ายเส้นทางให้ดูด้วยนะครับ เพราะว่าอยากให้รู้ว่าทางเข้าเนี่ยมาโหมันรกมากเลยครับ แลดูลำบากนิดนึง
ทำไมห้าสิบเมตรมัน <laughs> ขึ้นเขาลงเขาจัง
หุยน้ำใสนะ น้ำใสน้ำใสแล้วน้อยๆอะสวยนะ เพราะว่ามันจะแบบไม่ขุ่นอะเพราะว่าเราเคยมาตอนที่น้ำมันขุ่นแล้วไง
ถึงแล้วใช่ไหม ถึงแล้วครับ
พอถึงช่วงตรงที่เป็นน้ำตกนะครับ ตรงเสาหินเนี่ยมันจะค่อนข้างเดินยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าหินมันจะเป็นเหลี่ยมๆครับ
เฮ้ยมีน้ำใสด้วยคราวนี้โอ้ครั้งแรกที่มาแล้วน้ำใส ว้าว น้ำใสอ่ะ
โอ้รอบนี้น้ำใส
เฮ้ยรอบนี้น้ำใสมาก
เราต้องทำ
ไหว ไหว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  เดี๋ยวเอาขากางเกงขึ้นก่อนครับ อุ้ยน้ำใสกิ๊กเลย ตรงนี้ก็เป็น ทรายเดินได้
น้ำลึกเนี่ย
อืม ตรงนี้เดินได้ โอ้โห พี่โจ๊กต้องไต่ไปทางนู้นหรือว่าเดินไปทางนี้ก็ได้ ไม่รู้ลึกเปล่า น่าจะเมตร ประมาณเมตรหนึ่ง
ทุกคนคะ Enjoy มาถึงน้ำตกเสาหินหรือว่าน้ำตกซับพลูแล้วนะคะ คือตอนเดินเข้ามาเนี่ยก็ ถ้ามาคนสองคนเนี่ยก็วังเวงอยู่มันพอสมควรนะคะ เพราะว่าทางเนี่ยมันมันทางมันแบบเป็นป่านิดนึง อืม แต่ว่าพอเข้ามาแล้วอะสวยมากเลยอะ Enjoy ชอบมากเลยเพราะว่ารู้สึกว่ามันแบบว่า Amazing มากๆอะทุกคนลองคิดดูดิ นี่เกิดจากธรรมชาติอะ ถ้าสมมติว่าถ้าภูเขานี้อะข้างบนนู้นข้างบนนู้นข้างบนนู้นแล้วก็ฝั่งนู้นอะไม่มีต้นไม้อะ เราก็จะเห็นแบบนี้นะคะ ก็คือข้างใต้เนี่ยมันเป็นเสาหินแบบเนี้ย โดยปกติแล้วอะเวลาเสาหินอัคนีหินบะซอลต์พวกเนี้ยเวลาที่มันเกิดขึ้นอะโดยปกติมันจะตั้งตรงอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าที่เนี่ยค่อนข้างพิเศษ เพราะว่าตอนแรกตอนที่เกิดตอนแรกๆอะมันก็ตั้งตรงแบบนี้แหละแต่ว่าพอเปลือกโลกมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราก็เลยเห็นเขาว่าเขาจะแบบเนี่ยเอียงเอียงเออ พี่โจ๊กลึกตรงนั้นอะ หนูต้องปีนหนูไม่กล้าเดินหนูกลัวจมไป
ตอนนี้พวกเรากำลังเดินรอบๆนะครับ พยายามหามุมถ่ายรูปกันครับ แต่มันเดินค่อนข้างยากมากครับ บางจุดนี่ก็นึกว่าเป็นทรายอ่ะก็เป็นโคลนนะครับ มีจมได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตรงหินน่ะ มันก็เหยียบยากเหมือนกันนะฮะ มันเพราะมันเป็นเหลี่ยมๆไง มันจะจะยืนทรงตัวนี่ก็ค่อนข้างลำบากเหมือนกัน ถ้าถอดรองเท้าก็ร้อนอีก เจ็บอีก อื้อหือ
ตรงนี้ไม่ลื่นเท่าหินนะถอดรองเท้าคือ หินลื่นกว่า อ๋อตรงนี้เป็นทรายนุ่มเลย
โอ้ทุกคนคะ ด้านบนมีน้ำตกอีกชั้นหนึ่ง โอ้โห โคตร Amazing เลยอะเพราะว่าเวลาแบบเรา เราแบบปกติแล้วอะ ไอเสาหินแบบเนี้ยเราเคยเห็นนะที่บุรีรัมย์ที่แพร่ แต่ว่ามันจะแบบ ไม่อันนี้มากอะคือมันไม่เยอะขนาดเนี้ยแต่อันเนี้ย ทั้งภูเขา ดูดิแล้วก็เป็นน้ำตกด้วยโคตร Amazing อะ โอ้ โอ้ เข้าใจแล้วเลียงผามันเป็นยังไง
อุ้ยพี่โจไปถึงนั่นแล้วข้างบนน้องสวยมากเลย ค้างก่อนคุณจอย ผมจะปีนตามร่องนี้ไปแล้วก็ ดูจะที่ไหนครับ
คนดูค่ะพี่บอยกำลังพยายามจะขึ้นมาอยู่ แล้วก็ ติดลม แล้วจ้า
ใช่ โอ้ค่อยชั่วหน่อยเฮ้ยเห็นน้ำแล้วสุดยอด
ใช่ไหม
น้ำสวยสวยสวย
พอพี่ไปดูตรงนั้นยังสวยมากเลยอ่ะ
อ่า
มันเป็นน้ำตกไง
ไปแล้วไปแล้ว
เว้ยเว้ยเว้ย
ไปไปไป โอ้โหมัน เหยียบหินยากมากมันแหลม
ใช่แต่ว่ามันจะมีแง่ง
เออ
และหนูก็เดินลงน้ำไปเลย นี่ อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้ค่ะ
อ๋อ ใช่ เนี่ยกลับมาสูงอ่ะ เราก็ลงน้ำไปเลย เฮ้ย ดินมันโยกมาก
ระวังนะ ไม้นี้มันร่วงได้
อืม โอเค
หนูเลยมุดเอา
โอ้ ว้าวสวยมาก
ลึกไหม
แต่ดินมันโยกที่มันจับกันได้ โอ้ เยี่ยม
โหเท่อะ พี่ยืนอยู่แบบเท่มากเลยอะเหมือนแบบหน้าผาเสาหินอะ แล้วมันจะเห็น
เอาเหรอ ผมจอดรถแล้วก็เดิน ไม่ได้ ตอนนั้นนะ ใครลงลุยน้ำมา
อ๋อ เราเดิน ลุยน้ำมานะ ใช่ นี่ โอ้โห เกาะกลางน้ำนี่ก็เท่มากเลย โจ๊กใช่ไหม
ต้องขึ้นไป
ใครสนใจก็มาเที่ยวกันได้นะครับ ที่อำเภอวิเชียรบุรีนะครับ นอกจากน้ำตกแปลกตาแบบนี้แล้วนะครับ วิเชียรบุรียังมีไก่ย่างอร่อยด้วยนะฮะ อย่าลืมแวะกินกันนะครับ แล้วเดี๋ยวการเดินทางจากนี้เราจะตรงที่อำเภอน้ำหนาวกันครับ
ก็ฝาก
ถึงแล้ว
ฝากกล้องใส่กระเป๋าไหม
ฮะ ไม่เป็นไร